ไอจีสวัสดีค่ะ สวยสั้น โอ้ไอจีมันนั่งร้านกาแฟไม่อิดจ้ะ
สี่อย่าง
เออสวยผุนสีน้ำ
สี่น้ำ
สวยสั้น
เออมามาเรา
มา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  <laughs> เอานุ่งแดง
เนี่ยอย่างมา
เจ้าของร้าน อุ่นขนมอยู่ ขอบคุณค่ะก้อนกะเอาอย่างฮื้อหลานเอายืนฮื้อเลย ไม่อิดนี่
แดงโซดาบ่แดงบ่ได้
แดงโซดา
แดงมาได้เอาแดงมาได้
โซดาเป็นแก๊สบ่
เออ เจ้า กินกับหลาน เอาน้ำแดงมาได้เจ้า
น้ำโคกกับที่ตา
เอาบะต้องหวาน น้ำฮีรูดอยนะคะฮีรูบอยนะคะ เอาจืดจืด วันนี้ไอจีมาอุดหนุนแม่อิดค่ะ
เกี่ยวกินขาเราจะตายน้ำ
แม่อิดเอาปีโป้ให้อ่า
ขาวิดดินเนี่ย
ถูกต้องจ้ากัดข้างเล็กๆนะลูกกัดข้างหน้าเดี๋ยวมันหลุบขอคอนะลูกเนาะ อิดพอหลานเปิ้นเอามือจกกินเอา
ที่ จับเขาสั่งเขามือตายเลยว่ามันพอคักๆเลย
พอชอบติ ฮะ พอชอบติ
ใช่
ย่าย่า มันชอบขนาดเลย
พูดว่าน้ำตก
อืมชอบ
พอยังบอกไปซื้อไว้กันหนึ่งโอ้ย
อืม
เสียงไฟเราไปไปซื้อ
เอามาทั้งพี่เนี่ยไอ้เอามาใกล้ๆพี่เนี่ยมันจะเย็นไง
ว่าที่คันได้อีกตัวนึงกับพ่วงแล้วนะ
เออพวกมาทางนี้
มันนั่นมาใกล้กันตกใส่บัวตายแล้ว
เออ
ก็เลยเอาหยับออกไป ส่งออกมา
สวยสวยไอจีสวย จ้า จ้า เอ้ย
มันทันเที่ยงดอก ไม่อย่างหรอก
<laughs> ปูยังมามาเทีย บ่ให้ไก่สั่น
มันว่าอย่างไรมาใกล้แหละ
อืมบ่ให้ไก่น่ะ
โอ้
เออ
ไผกระสือไผกระสือแก้มติลูกติ
ว่ายังก็ว่าแล้วล่ะ
มาให้ไก่
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้หลาน
อืม
โอ้ย
กลับไปบ้านมันก็เว้าเมียงเนาะ
จ้ะ
กับพ่อกับแม่มัน
อีหลาอยากตีแมงวันบ่
มาหายามก็เว้าอีสาน
ตีบ่ พ่อ
นะ
ไม่นั่งพอ
บริเวณ
อยู่ไกลๆมันน้อย
สวยลูกสวย สวยสวย
บรรยากาศ
สวยจังเลยเนาะ
ร้านยายอิด
สวยจัง เลยใกล้ได้ไปโรงเรียนแล้วท่าน
ร้านกาแฟอย่างก็นี่
ครับ
ซื้อร้านอย่างก็
บีฟิลคาเฟ่
วีวีฟิลคาเฟ่
จักตั้งชื่ออย่างไรอ่ะไม่แข่งภาษาไทยติดนะเนี่ย ติดจากทางกันเลยภาษาไทยวิทยาภาษาอังกฤษตั้งชื่ออย่างว่า
บีฟิลบ่แม่นวีฟิล บีฟิลคาเฟ่
บีฟิลคาเฟ่
บรรยากาศเหมาะอยู่จ้าบรรยากาศดี อากาศก็ดี
สวยจังเลยกูมาสิกู
อูยังจ้า
เนี่ย มาเสีย
ส่งของ
อ๋อ
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
กูขอร้าน
บรรยากาศในร้าน
ต่างคนต่างมีงานเนาะ
ตั้งแต่มือเปิดร้านยายแววก็บ่ได้มาอีกจากเที่ยน้อง
ใจมีงานเลย
กำลังมานี่แหละ
ประเทศลาดไปไหนก็ต้องไป
บ้านลองแมทเด้อค่ะ
ไปลาดพ่อเจ้าเนาะ
หมู่สิบเอ็ด
แม่ลาดลูกเจ้า
ใครจะมาอุดหนุนหรือกินกาแฟ
งานกับเจ้า ก็ทำงาน
สิกินกาแฟหรือสิกินข้าว ข้าวก็มีเด้อจ้า
เว้ยทำงานเนาะ
อยู่กลางทง
เขาลาด เว้ยเขาลาด
นี่นี่มีแขก
ว่าน้ำเปลี่ยนเนี่ยว่าน้ำเปลี่ยนเนี่ย
ลูกค้าลูกค้าหน่อย ง่วงแล้วนะเพื่อนนะ
มาแล้วลูกค้าน้อย
เนี่ย ถือเอา โซ่ขนมกับน้ำไว้นี่
ขนมไม่หวาน
เดี๋ยวไปให้หลานใบนี่ จ้าคนที่กินหรือบ่กินด้วยเลย
แดงนิดแดงนิดชื่อแดงนิด
บ่กินก็จะ
มาเด้อจ้า กินน้ำหวานน้ำยายแวว
เอาไปหาย้อมมันละมาเขาเปิดร้านให้มันจะมาอย่างไร
ไอ้
ยายแวว
ไอ้ลูก
เอ่อ สั่งยำวุ้นเส้นกินจ้ะ มาอุดหนุนได้นะคะ ร้านบีฟิล อย่างพวกจำไม่ได้หรอกพี่น้องบีฟิลคาเฟ่ <laughs> ยายแววสั่งน้ำแดง มาเด้อค่ะ กินยำวุ้นเส้นน้ำกัน แซ่บๆ มาจ้ะ
สด
กินยำวุ้นน้ำกัน
สวัสดีค่ะ
แซ่บๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีได้ทุกเมื่อ
ตะเวียนล้อกาแฟอยู่ ยายแววว่าอยากเข้า
ว่าทางนั้นคุ้มไหมตรงไหน โอ้ยอย่างนี้ล่ะ
มากินยำวุ้น
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนี่ยจะไปต่อป้องมันอยาก
สั่งยำวุ้นก็มีกลายแต่สิ้น
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน ไอ้เข้านี่ครบเดือนป่ะ
เป็นงานนี่ก็ไปขายกันต้นเดือน
ไม่เลี้ยงอ่ะนี่
เลี้ยงยาก
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง ไม่เลี้ยงกันว่ะเออหนูไม่เลี้ยงเออหนูไม่เลี้ยง เลี้ยงกันว่ะไม่เลี้ยง นั่นเห็นว่า
ไม่เลี้ยงแล้วมันไม่เลี้ยงแล้วท่านนะ
ไม่เลี้ยงแล้ว
เลี้ยงแล้ว
เนาะ เป็นไม่เลี้ยง
แซ่บด้วยจ้ะ
ไม่เลี้ยงไงอีก
แซ่บแล้วค่ะยำวุ้นเส้น
ของน้าปัง เอาควายกะอีกมาเลี้ยง
โอ้เลี้ยงวัวควายมาอีกมากะ
โอ้เอาให้คนฝรั่งคนพอกันเนาะไปกินกาแฟเนาะ
ถ้ามันน้อยก็มึงพอ ผู้ประสรรหามาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงแล้วหลวงเลย
แปลง แปลงชิงช้าเขานั่งแปลงสไลเดอร์เขาเล่น ตกน้ำท่อมท่อมเนาะ ละอ่อนไปเศร้าอันเล่นน้ำทางส่งตอนตกน้ำตายเลยเนาะ ลูกใครเป็นลานใครโม่เลย
จ้ะ
เออโม่ไปหันเลย ปูปู ปูกล้วย กล้วยเย็ดเย็ดเออนี่กล้วยนี่แซ่บนะ เอาขายอำเภอเลยนี่นี่
เอามาเบิ่งเนาะเนี่ย
ไปถึงหัวกาแฟ
แบบไป
ก่อนเนี่ยกาแฟมันหลวงเลย
อ๋อ
มาแล้ว
กล้วยตากหงหิน
โอ้ปูมาแล้วปีปูปูปู ปูครับตาก
เป็นกล้วยตากจ้ะ
อะไรกาแฟ
ไปร้านกาแฟ
ดู
ถุงละยี่สิบห้าบาท
พูดแดง
ถุงละยี่สิบห้าบาทกล้วยตากหงหิน
พูดแดง Black coffee
ของโอท็อปอำเภอจุนจ้ะ
อย่ามาใกล้ น้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งนะพ่อ
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
พ่อมันใส่น้ำผึ้งนะ
ปู
Black Coffee น้ำผึ้ง
ใส่ปูใส่ นั่นของแมวดาว
สั่งข้าวผัดข้าวคลุกกะปิให้ตาเวท ร้านยายอิด
ไม่เลี้ยงกันเนอะไม่เลี้ยง
แซ่บ
มีเลี้ยงเอามีเลี้ยงก่อน
ๆมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
มีเลี้ยง
ตาเวท ตาเวทกินข้าวผัด
โป้โป้โป้ อันนี้ต้องค้นเข้ากัน อันนี้ต้องค้นเข้ากัน
ขยับ ตะเวทสั่งกาแฟอยู่จ้ะกินกาแฟดำ
เขาเสี่ยงกินมาเสี่ยงนะ
มันไหลอืม กินข้าวคลุกกะปิ
เอาเหรียญมาไว้ใกล้ๆเพ่ แล้วก่อนเราอองน้ำมาใกล้เพ่
บอกว่าเอา น้ำพุขยับมาใกล้ๆพี่มันค่อยเย็นดี
เอาตัวนี้ หวังข้าวเลี้ยงทุกลำมั้ง
อืม
จะมาลงได้งามเนี่ย
แฝงเขากะ
แต่งที่หน้าแต่งได้นะ
แฝงน่าซื่อนี่
ทักทาย เอฟ ซี ขึ้นมา
ฮัลโหลนี่
เป็นไม้แอลล้านตัว
ฝากช่อง
ฮัลโหล
ฝากร้าน
ฝากร้านด้วยนะคะ
ทำไม
ร้านบีฟิวอยู่ล่องเมธ
ของ
อืมอร่อยจัง
ให้ปีใหม่เมษาแล้ว
อืมอืมกูต้องแบบ ยักเข้าปากปี แบบนี้มันแข่งได้หรอ เอา เอา เอา
สูบน้ำมาใส่หรือน้ำมา
ไป
สูบน้ำใส่น้ำ
สระนี่เนาะ
มันสูบน้ำใส่น้ำที่ไหนเลย
มาสูบน้ำใช่แล้วมันทำแหว
ได้สัญญาแล้ว ได้หลานอุ้มแล้ว ที่ ถือแมงวันปะ
อืม เอาขยำมาใกล้อีกหน่อยนึงละอองน้ำมาโดนอีกหน่อยนึง
นี่จะเป็น คาเฟ่
มัน
เขาเย็น
แค่กับ
อ่ากาแฟดำใส่
ใบอันนี้เนี่ย
นะ
น้ำผึ้งจ้ะ
ว่าให้มันตกอีกหน่อยนึงใกล้อีกหน่อยนึง่
นี
เมื่อนั่นมาตั้งใกล้โคตรร้องเบิ่งตกใส่บัวตายเบิด
เนาะ
ตกแห้งไง
อืมมันตกแห้ง
เขาบอกว่ามันไปไกลปันไดสักแล้วเออเอาไว้เลาะ
รัศมีมันน่ะ หนึ่งรัศมี เวลาลมพัดมาสิไง
ดึงมาเสียงเสียงมาแล้วนะสิลง
กาแฟก็มีกับข้าว
จับได้
เรื่อย
ก็มีให้กินกับแกล้มก็มีจ้ะ
มันจับไปส่งเอาที
มีอย่างไร รถไงวะวะสูบลม <laughs> ร้อยว่าไหวแต่คิ้วสิแดกรู้นั่นโอ้โหขาวิดดินน่ะ
มันซื้อไว้มันหัวสิแป๊บเลย
ว่าป่าเอาแล้ว
เอ๊แล้วอัน
พอมันอันนี้
ที่เคยหันเรือหยาถันตีเรือที
ลงน้ำได้นะ
ทำมัดเด้อ
อ่าคลิปนี้ยายแววขอลาสำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว
ไว้
channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
อันอยู่ข้างบ้านพุทธเจ้ามันก็มีของแม่ไปก่อน
สวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ มากินกาแฟ